กรมบัญชีกลางยอมรับว่าโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยรอบที่ 2 วันนี้ล่าช้านะครับเนื่องจากมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวนมากแต่ยืนยันว่าการโอนเงินในวันพรุ่งนี้จะเป็นไปตามปกติครับ คุณทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางยอมรับว่าวันนี้เป็นรอบที่ 2 ของการโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ 2568 โดยจะได้เงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาทเป็นเวลา 8 เดือนคือตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงกันยายน รวมสูงสุดไม่เกิน 800 บาทต่อคน สำหรับรอบวันนี้เป็นการโอนให้กับผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2496 ถึง 31 ธันวาคม 2502 ซึ่งมีจำนวนมากนะครับทำให้การประมวลผลข้อมูลและการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนล่าช้ากว่าปกติ จากเดิมจะโอนได้ภายในเวลาเที่ยงมาเป็นช่วงบ่ายแทนนะครับแต่ก็ยืนยันว่ารอบถัดไปครับวันพรุ่งนี้ 18 กันยายนจะสามารถโอนเงินได้ตามเวลาปกติครับ